สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ4ทุ่มค่ะ คือวันศุกร์ 1 ธันวาคม 2566 กับเราสองคน คุณแพน ณทิประดา ดิฉัน แนส ทิคัมพรค่ะ
คืนนี้หลังจากจบรายการของเรานะคะ จะมีถ้อยแถลงจากคุณเจอโรมพาวเวลประธานของเฟดด้วยนะคะ รอจับตาค่ะ แต่ระหว่างนี้เนี่ยไปดูเศรษฐกิจในต่างประเทศที่น่าสนใจกันก่อน
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่อินเดียค่ะ มีการประเมินระบุบอกว่าอินเดียจะกลายเป็นแกนนำนะคะสำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในการเดินหน้าเศรษฐกิจขึ้นแท่นนำหน้าจีนค่ะ หลังจากนี้อีก 3 ปีโดยที่มุมมองดังกล่าวนี้นะคะเป็นการเปิดเผยออกมาจากทางด้านของ S&P ค่ะที่มีการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจอินเดียนะคะโดย S&P Global ระบุบอกว่าเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงนั้นนะคะจะส่งผลทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกย้ายจากจีนไปยังเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะโดยอินเดียจะกลายมาเป็นแรงขับเคลื่อนหลักในอีก 3 ปีข้างหน้า โดยใน GDP นะคะของอินเดียในปีงบประมาณที่สิ้นสุดเดือนมีนาคม 2567 ค่ะ จะขยายตัวแตะ 6.4% สูงกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ที่ระดับ 6% แต่การปรับลดคาดการณ์ของ GDP อินเดียในปี 2568 นะคะ จากเดิมมองที่ 6.9 จะเหลือเพียงแค่ 6.5% ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปแตะระดับ 7% ได้ในปี 2569 ค่ะส่วนเศรษฐกิจในกลุ่มตลาดเกิดใหม่อย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ก็มีแนวโน้มการฟื้นตัวที่แข็งแกร่ง ส่วนทางด้านจีนนั้น S&P คาดการณ์ว่า GDP ของจีนในปี 2566 นะคะ จะขยายตัวได้ 5.4% และคาดว่าในปี 2567 จะขยายตัวได้ 4.6%
นับว่าเป็นการคาดการณ์นะคะที่สอดคล้องกับหลายหน่วยงานเลยค่ะที่บอกว่าตอนนี้อินเดียถือว่ามาแรงและน่าจะมาเป็นผู้นำในภูมิภาคในอนาคตได้ไม่ยากเลยนะคะเพราะต้องยอมรับว่าจีนเองนอกจากการที่จะต้องอาศัยแรงกระตุ้นในการอัดฉีดตัวเองขึ้นมาได้แล้วนะยังมีปมในเรื่องของความขัดแย้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์รออยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
จากเอเชียค่ะโฟกัสลงมาแคบอีกนิดนึงไปดูที่อาเซียนกันบ้างข่าวนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระบบดิจิตอลนั่นเองคนไทยคุ้นชินกับเรื่องการใช้พร้อมเพย์ค่ะเช่นเดียวกับหลายชาติในอาเซียนนะคะและมองว่าตรงนี้ล่ะค่ะจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลในอาเซียนได้ในอีก10ปีข้างหน้าน่าจะพุ่งไปถึง1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะโดยทาง
ค่ะ
PricewaterhouseCoopers หรือว่า PwC นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ตรวจสอบบัญชีและผู้ให้คำปรึกษาชั้นนำค่ะระบุเอาไว้บอกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประกอบไปด้วยสิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม บรูไน ลาว และกัมพูชา มีศักยภาพอย่างเต็มเปี่ยมในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การชำระเงินดิจิทัล และนวัตกรรมอื่นๆ ในบริการดิจิทัลค่ะ หลังจากที่เร่งเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิทัลในช่วงที่โรคโควิด -19 นั้นแพร่ระบาด ตรงนี้มาช่วยกระตุ้นการขยายตัวของบริการการเงินดิจิทัลในอาเซียนได้นะคะ อย่างเช่นไทยเราก็มีพร้อมเพย์ค่ะ หรือถ้าเป็นฟิลิปปินส์เองรัฐบาลมีการแจกเงินผ่านทางแพลตฟอร์มดิจิทัลในช่วงโควิด และสิงคโปร์เองก็ส่งเสริมให้ร้านค้าหันมาใช้การชำระเงินผ่านระบบ QR Code นะคะ โดยทาง PwC นั้นระบุด้วยค่ะบอกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีศักยภาพที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยเศรษฐกิจดิจิทัลมีแนวโน้มว่าจะแตะระดับถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2573 ค่ะ โดยได้แรงหนุนนะคะมาจากปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งหลายประการ อย่างเช่นผู้บริโภคดิจิทัลกว่า 460 ล้านราย ประชากรอายุน้อย และผู้มีความรู้ด้านเทคโนโลยี และอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะก็มองว่าการชำระเงินดิจิทัลด้วยกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นแตะระดับ 2.2 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปี 2562 แล้วก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะโตไปอีก โตขึ้นกว่า 5 เท่าตัว แล้วก็จะทะลุถึง 1.14 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2568 นี้เลยค่ะ
ถือว่าเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะเป็นจุดที่น่าจับตาแล้วค่ะเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถสร้างการเติบโตให้กับอาเซียนและก็ไทยด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสกันบ้างนะคะณปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีการปล่อยตัวประกันระหว่างกันแต่ดูเหมือนว่าสงครามเนี่ยยังไม่สิ้นสุดลงมีความพยายามในการที่จะเจรจาหารือกับประเทศพันธมิตรนะคะเพื่อคลี่คลายสถานการณ์แต่ระหว่างนี้ค่ะถ้าหากว่าเราไปมองเรื่องของการเดินทางสายการบินของอิสราเอลนั้นยังคงเป็นสายการบินหลักนะคะที่พยายามดำเนินแผนงานแบบฉุกเฉินท่ามกลางสงครามเพื่อให้คนอิสราเอลนั้นสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้โดยสายการบิน El Al Israel Airlines ระบุบอกว่าทางสายการบินนั้นกำลังปฏิบัติการในโหมดฉุกเฉินค่ะนับตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสปะทะขึ้นในเดือนตุลาคมสายการบินมีการรายงานผลกำไรในไตรมาสที่ 3 ปรับตัวลดลงในปีนี้ซึ่งแตกต่างจากปีที่ผ่านมาที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะโดยเป็นสายการบินเพียงไม่กี่แห่งที่ยังคงให้บริการบินไปกลับกรุงเทลอาวีฟหลังจากที่สายการบินต่างประเทศส่วนใหญ่หยุดให้บริการเนื่องจากเหตุผลด้านประกันภัยค่ะโดยรัฐบาลอิสราเอลเป็นผู้ให้การสนับสนุนด้านการประกันภัยสำหรับสายการบินในประเทศเพื่อให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ ทางด้านของคุณดีนาเบนทาลกานันเซีย CEO ของสายการบิน LL ระบุบอกว่าเป้าหมายของเราคือความรับผิดชอบต่อประชาชนและประเทศ มั่นใจได้ว่าตารางบินนั้นจะมีความสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ไปพร้อมกับการดูแลความปลอดภัยและความมั่นคงของผู้โดยสารค่ะ โดยสายการบินนี้นะคะได้มีการปรับเปลี่ยนหลายประการตั้งแต่เรื่องของเที่ยวบิน ที่กลับจากอเมริกาเหนือไทย ลอนดอนและปารีส รวมไปถึงการระงับเที่ยวบินไปยังจุดหมายปลายทางอื่นๆ บางแห่งเป็นการชั่วคราวด้วยนะคะ ในขณะที่พฤติกรรมผู้บริโภคหรือผู้โดยสารนั้นเปลี่ยนแปลงไป มักจะจองตั๋วเครื่องบินในวินาทีสุดท้ายแทนที่จะมีการวางแผนล่วงหน้าค่ะ
เป็นหนึ่งในผลกระทบนะคะแล้วก็สถานการณ์ที่ยังคงไม่ปกติจากการขัดแย้งหรือว่าการต่อสู้กันในพื้นที่อิสราเอลกับฮามาสนั่นเองค่ะ ส่วนช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะคะ มีทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ ช่วงนี้มีอีกหนึ่งช่องทางในการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะสำหรับใครที่มองหาการลงทุนที่มีผลตอบแทนนะคะ อย่างมั่นคงสม่ำเสมอ แล้วก็มีกระแสเงินสดเข้าสู่พอร์ตด้วยค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งกอง REIT ที่น่าสนใจนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะ โครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกของไทยมีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจในช่วงที่ผ่านมานะคะ และเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าจับตาละค่ะ จึงเป็นที่มาของรายการเราในวันนี้นะคะ เราจะมาติดตามการเพิ่มทุนประจำปี 2566 ของ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth หรือว่า WHART ค่ะไฮไลท์ของทรัพย์สินในการเพิ่มทุนครั้งนี้ และโอกาสการสร้างผลตอบแทนเป็นอย่างไร ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณจรีพรจารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม บริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน ในฐานะเจ้าของทรัพย์สิน และผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ ภายใต้กลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน และคุณอนุวัฒน์จารุกรสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท WHA Real Estate Management จำกัด ในฐานะผู้จัดการกอง Trust ของ Trust WHART ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ขอเริ่มต้นกันที่มุมมองกันก่อนเลยค่ะ คุณจรีพรคะต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ประเทศไทยเป็นสปอตไลท์ของชาวต่างชาตินะคะ ให้ความสนใจในการเข้ามาลงทุนค่อนข้างมาก ในมุมมองของคุณจรีพรเอง การเติบโตของนิคมอุตสาหกรรมเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโลจิสติกแล้วก็คลังสินค้าค่ะ
ต้องเรียนว่าถ้าในภาพทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมหรือภาพการลงทุนจากต่างประเทศหรือ FDI นะคะ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าโอ้ดีที่สุดในรอบที่ไม่ทราบว่ากี่สิบปี ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งมันเกิดจากการที่พี่เคยเรียนให้ทราบมาตลอดแล้วว่าไอ้การเคลื่อนย้ายฐานทุนครั้งใหญ่ของโลกในรอบนี้นะคะเกิดจากที่เขามีปัญหาทางด้านตัว
ค่ะ
geopolitics เรื่อง trade war ต่างๆขึ้นมาทำให้ยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมปีที่แล้วเรา all time high ปีนี้มันจะสูงกว่าปีที่แล้วอีกนะคะยิ่งตอนนี้เราได้รัฐบาลใหม่คือท่านนายกเศรษฐาใช่ไหมคะท่านได้โอ้โห
ค่ะ
active มากท่านเดินทางไปต่างประเทศดึงเรื่องการลงทุนเข้ามานะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งท่านก็ไปทางด้านตัวอเมริกาอยู่ตอนนี้ที่ซานฟรานซิสโกในงานเอเปกใช่ไหมคะ
อา ค่ะ
ตรงนี้ที่ท่านไป approach ทางด้านบริษัท tech company ต่างๆขึ้นมาที่เตรียมเข้ามาตรงนี้ขึ้นมา
อา
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของพวกเราเองเนี่ยก็มีการดึงทางด้านกลุ่มทางด้านยานยนต์มาเพิ่มก็คือกลุ่ม EV เข้ามาตรงนี้ขึ้นมาเป็นภาพที่ดีมากๆเลยในภาพนิคมอุตสาหกรรมเรื่องการลงทุนต่างชาตินะคะ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
ค่ะเดียวกันมันจะส่งผลต่อในภาคโลจิสติกยังไงต้องเรียกว่าพอมันเกิดเรื่อง
อืม
production เรื่องการผลิตขึ้นมาแล้วสิ่งที่จะตามมาคือโลจิสติกนะคะซึ่งปกติแล้วในกลุ่มโลจิสติกของเราเนี่ยสินค้าหลักๆหรือลูกค้าหลักๆของเราก็จะเป็นกลุ่มทางด้านตัว
อา
FMCG ใช่ไหมคะหรือทางด้านตัว
ค่ะ
consumer goods นะคะทางด้านตัว healthcare ใช่ไหมคะ auto ตอนหลัง auto ก็ตามแล้วมีกลุ่ม
อืม
e-commerce ด้วยขณะเดียวกัน auto เริ่มโดดเด่นขึ้นมาแล้วนะคะตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีลูกค้าเราอย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วเราก็มีการปิดดีลนิคมอุตสาหกรรมปิดดีลเรื่อง
ค่ะ
BYD ได้ใช่ไหมคะกลุ่มทางด้านตัว
อือฮึ
part ของทางด้านโลจิสติกของทางด้านกลุ่มที่ทำเรื่อง BYD ก็สนใจที่จะมาใช้ทางด้าน logistics facility ของเราในขณะเดียวกันกลุ่มลูกค้ารายใหม่ที่เตรียมเข้ามาสร้างโรงงานในประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มคุยต่อแล้วค่ะเรื่องภาพโลจิสติกจะเป็นยังไงต่อค่ะของ
ค่ะ อา
WHA เราเหมือนกับ total solution นะคะเรามีทุกอย่างเข้าไปให้นำเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะถือเป็นโอกาสการเติบโตที่เป็นครั้งใหญ่ของประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นโอกาสการเติบโตของ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
WHA Group ด้วยเป็นที่มาของการที่เราจะขยับขยายนะคะในการขายทรัพย์เข้าสู่กอง Trust ด้วยใช่ไหมคะสำหรับ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
Trust WHART ในครั้งนี้เนี่ยนะคะเรามีนโยบายในการขายทรัพย์ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าของเรา WHA Group เองเนี่ยของเรา policy ของเราเนี่ยจะมีการ
ค่ะ
monetize หรือขายทรัพย์เข้าทางด้านตัวกอง REIT
อืม
WHART ทุกปีอยู่แล้วนะคะที่ผ่านมาเราทำต่อเนื่องมาโดยตลอดเลย
ค่ะ อือฮึ
จนทั้งกอง REIT WHART ตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วล่ะนะคะ
ค่ะ
asset น่าจะมารวมแล้ว
50,000 กว่าล้านครับ
50,000 กว่าล้านแล้วนะคะถ้าเพิ่มรวมรอบนี้เข้าไปน่าจะแตะ
ใช่ครับ
60,000 ล้านไหมคะ
น่าจะประมาณรวมปีนี้รวมเป็น 55,000 ครับผมก็
เป็น 55,000
ค่ะ
ถือว่าเป็นกอง
ขึ้นไป
REIT อุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ
นะครับ
เพราะว่าภาพ
า
WHA Group ยิ่งโตเท่าไหร่กอง Trust ก็โตตามเท่านั้นนะคะนั้นตัว
ค่ะ
asset ของเราส่วนมากคือว่าของเราต้องไป sign contract กับทางลูกค้าให้เรียบร้อยก่อน
อือฮึ
สร้างอาคารจนลูกค้าเข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดแล้วเนี่ยมีรายได้แล้วเนี่ยเราก็มีการโอนตัว asset เข้าตัวขายโอนขายเข้าตัวกอง REIT ไปนะคะในเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อานะคะแล้วมุมมองต่อการลงทุนใน
ค่ะ
Trust ล่ะคะในมุมมองของคุณจรีพรเองเรามองยังไงบ้างคะ
โอ้พี่ว่าช่วงนี้ดีมากเลย
ค่ะอือฮึ
ต้องเรียนว่ากอง Trust WHART นี่มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอมาตลอดเลยนะคะเพราะพี่เองก็ต้องเรียนว่าพี่ก็เป็นผู้ถือหน่วยในกอง Trust เช่นกันนะคะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
แต่ละปีที่มีการจ่ายปันผลมานี่คือ70กว่าสตางค์ใช่ไหม 76 77 สตางค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปีที่แล้วนี่เราจ่าย all time high ด้วย
นี่เห็นไหมคะนี่ยิ่ง
อืม
2-3 ปีก่อนที่มีปัญหาเรื่องโควิดขึ้นมาของเราก็ไม่เคยจ่ายตกเลยนะคะแล้วก็มัน 70กว่าสตางค์มาตลอดเลยแต่ช่วงนี้ภาวะตลาดหุ้นไม่ดีราคาหุ้นตกใช่ไหมคะทางด้านตัวราคาหุ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
WHART ก็ตกออกมาเช่นกันแต่ว่าต้องเรียนว่า
ค่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวผลยิวเนี่ยมันจะดีมากๆ
อือฮึ
เพราะว่าทางด้านกองก็ยังจ่ายปันผลใกล้เคียงเดิมนะคะพอราคามัน
ค่ะ
drop ลงมาแปลว่าตัวยิวเนี่ยแตะ 8-9% เลยนะคะตอนนี้
อา
มันจะดีอะไรกว่านี้แล้วในการที่จะออมเงินโดยที่แถมว่าไอ้ตัวกองทุนนี่มีความมั่นคงมากๆ มีการจ่ายปันผลทุกไตรมาสมาโดยตลอดเลยค่ะ
ค่ะ นะคะกลายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนไปด้วยซ้ำไปนะคะที่จะมีโอกาสได้รับทั้งโอกาสใน
ใช่ค่ะ
Capital Gain ในอนาคตข้างหน้าแล้วก็เรื่องของ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Yield ด้วยนะคะทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดบ้างค่ะคุณอนุวัฒน์คะสำหรับการเพิ่มทุนประจำปี
ใช่ค่ะ
2566 นี้เราเอาทรัพย์อะไรมาบ้างแล้วมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนว่าทรัพย์ในปีนี้ก็ยังเป็นทรัพย์ที่มีคุณภาพเช่นเดิมนะครับแล้วก็อยู่ในทำเลที่ต้องบอกว่าเป็นทำเลโลจิสติกเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งการขนส่งด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบางนาตราดแล้วก็โซน EEC
อืม
นะครับก็อย่างที่พี่จูนได้เรียนว่าโซน EEC นี่ก็เป็นโซนที่ ได้รับความสนใจมากนะครับซึ่งเราเองก็มี
ค่ะ
target ในการที่จะ acquire asset ตรงนั้นนะครับก็ปีนี้นะครับเรามี
อืม
3 โครงการที่เราจะเอาเข้ามานะครับก็ 2 โครงการก็อยู่บางนาตราดนะครับอีกโครงการนึงก็จะอยู่โซน EEC นะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้ง
ค่ะ
3 โครงการนี้ก็เป็น 3 โครงการที่เราเคยลงทุนอยู่แล้วในปีก่อนๆนะครับในปีนี้ของแต่ละโครงการก็จะเป็นเฟสถัดๆไป
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งเราเองก็รู้ nature รู้ demand ดีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่าเป็น asset ที่มีคุณภาพนะครับผมและ
ค่ะ
จะมี 1 โครงการด้วยนะครับที่เราลงทุนในตัวอาคารที่เป็น Green Building นะครับเรามีอาคารที่ได้รับการ
อืม
Certify จาก LEED ที่เป็น Level Gold เลยทีเดียวนะครับตรงนี้มันก็จะเข้ากับเรื่อง
ค่ะ
ESG ที่ทั้ง WHA Group เองทั้งกอง REIT WHART เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญ
อือฮึ
นะครับซึ่ง 3 โครงการในปีนี้ก็จะมีพื้นที่รวมเนี่ยประมาณ 142,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีตัว value เนี่ยก็ประมาณ 3,500 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับผมก็มีผู้เช่าที่ดีด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งในกลุ่มของ
อือฮึ
Third Party Logistics นะครับแล้วก็ในกลุ่มของผู้ผลิตอาหารสัตว์นะครับคืออย่างบริษัท Perfect Component Group อย่างบริษัท Schenker เองก็เป็น
ค่ะ
Third Party Logistics ที่เป็นผู้เช่าเราอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับในปีนี้เรายังมีผู้เช่าที่เป็น Logistics ของญี่ปุ่นที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอย่าง Nippon Express เข้ามาอีกนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
asset ใน ที่ดีมากแล้วกันนะครับสำหรับปีนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะถือเป็นโอกาสที่เป็นทรัพย์ที่มีการเติบโตที่น่าสนใจแล้วก็ยังเน้นไปในเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยนะคะทีนี้มาถึงภาพรวมปีนี้พอขยายการเพิ่มทุนไปแล้วภาพรวมของกองที่เมื่อสักครู่นี้คุณจรีพรบอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะคะตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ต้องเรียนว่าณปัจจุบันนะครับกอง REIT WHART เนี่ยเป็นกอง
อือฮึ
REIT นะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ค่ะ
นะครับสำหรับ REIT อุตสาหกรรมนะครับซึ่งถ้าเกิดนับตัว
อือฮึ
Market Cap ด้วยเนี่ยที่เรามีอยู่ประมาณ 30,000 กว่าล้านเนี่ยก็ถือว่าเราเป็นกอง REIT ที่ใหญ่สุดในประเทศ
ค่ะ
นะครับณปัจจุบันเองเนี่ยเรามีพื้นที่นะครับภายใต้การบริหารประมาณสัก 1.74 ล้านตารางเมตรนะครับผมก็ใน 1.7 ล้านตารางเมตรเนี่ยครึ่งกว่าๆนะครับเกือบ 60% เนี่ยจะเป็นโครงการที่เป็น
ค่ะ
Build to Suit ด้วย
อือฮึ
นะครับและโครงการพวกนี้มีสัญญาระยะยาวนะครับเรามีผู้เช่าหลายรายมากนะครับที่มีสัญญาเกิน 10 ปีนะครับซึ่งการที่มีสัญญายาวๆเนี่ยแน่นอนว่าความมั่นคงทางรายได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปด้วย
ค่ะ อือฮึ
นะครับผมแล้วเราเองเนี่ยก็ ถือว่ามี asset นะครับในทำเลที่เป็น logistic location นะครับในโซนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบางนาตราดนะครับทางกรุงเทพตอนเหนือนะครับทาง EEC แล้วก็ทางตะวันกรุงเทพทางตะวันตก นะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
asset ที่ดีนะครับและเราก็มี performance ที่ดีด้วยอยู่เสมอนะครับเรามีกลุ่มผู้เช่าที่อยู่ในกลุ่มที่แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
FMCG นะครับ
อือฮึ
e-commerce นะครับแล้วก็กลุ่มของตัว third party logistics นะครับซึ่งผู้เช่า 3 กลุ่มนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแรงในช่วงโควิดเนี่ยประเด็นน้อยมากนะครับหลังโควิดมาเนี่ยก็ยังโตได้อีก
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็ถือว่ามีความแข็งแรงในค่อนข้างหลากหลายมิตินะครับปีนี้นะครับเราเพิ่มทุนอีกประมาณ 140,000 กว่าตารางเมตรนะครับ
ค่ะ
หลังเข้าลงทุนเนี่ยเราจะมีพื้นที่ภายใต้การบริหารประมาณเพิ่มเป็น 1.9 ล้านตารางเมตรนะครับแล้วก็
อือฮึ
asset value เราก็จะเพิ่มไปประมาณ 55,000 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
กอง REIT นะครับที่ถือว่าใหญ่แล้วก็มีความมั่นคง นะครับผมและเราเองเนี่ยก็ได้รับการจัดอันดับ credit rating ที่ดีมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ปี
อือฮึ
2019 เป็นต้นมาเนี่ยอันดับ credit rating เราเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ A stable
ค่ะเรามีการกระจายพอร์ตที่ช่วยบริหารความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าการที่เราเองเนี่ยมีการลงทุนเพิ่มเติมในทรัพย์สินทุกปีนะครับแปลว่าเรามี
อือฮึ ค่ะ
asset เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับเรามี
อือฮึ
asset ในทั้งในด้านของจำนวน building นะครับ location ที่เพิ่มขึ้นนะครับและตัวผู้เช่าเองที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านตัวกลุ่มธุรกิจเองนะครับทั้งในด้านสัญชาตินะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับในด้าน
ค่ะ อือฮึ
operation เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ถือว่าดีมากนะครับที่ผ่านมา
ค่ะ
prove อยู่แล้วนะครับช่วงโควิดหรือช่วงที่มีdownturn
อะฮะ
ต่างๆพวกนี้ occupancy rate นะครับรายได้เราเนี่ยก็ถือว่าโตอยู่ตลอด
อืม
นะครับผมในด้านการจัดการทางการเงินเองเราเองก็มีการดูแลบริหารจัดการเรื่องหนี้ของเราอยู่ในระดับที่ต่ำมาโดยตลอดนะครับฉะนั้นในเรื่องการกระจายความเสี่ยงด้านการเงินเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
key นะครับทำให้เราเนี่ยมี maintain performance ได้ดีมาโดยตลอด
ค่ะเห็นถึงความมั่นคงเห็นถึงการบริหารความเสี่ยงไปแล้วแล้วก็โอกาสการเติบโตไปเรียบร้อยแล้วนะคะและเป็นคำถามที่นักลงทุนต้องสนใจแน่นอนอัตราผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็ต้องอย่างที่พี่จูนได้เรียนนะครับว่ากอง REIT เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นกอง
ค่ะ
REIT นะครับที่มีการจ่ายปันผลมาในระดับที่มั่นคงมาตลอดนะครับตั้งแต่เราตั้งกอง trust มาเลยนะครับในช่วงโควิดเนี่ยเราไม่ได้ปันผลน้อยลงนะครับแล้วก็ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยเรามีการจ่ายประโยชน์ตอบแทนเนี่ยก็ถือว่า all time high เลยทีเดียวนะครับในปีนี้นะครับเราเพิ่งมีการประกาศจ่ายประโยชน์ตอบแทนในช่วงของ 10 เดือนแรกไปนะครับก็ต้องเรียนว่าช่วง 10 เดือนแรกของปีนี้นะครับมันก็เป็น amount ที่มากขึ้นกว่า 10 เดือนแรกของปีที่แล้วด้วยนะครับผมเราก็
ค่ะ
expect ว่าหมดปีเนี่ยเราก็จะ expect ว่า rate เนี่ยไม่ควรจะน้อยไปกว่าเดิม
อือฮึค่ะ
นะครับเราคาดการไว้นะครับผม
อือฮึค่ะคุณผู้ชมสนใจแล้วนะคะอยากจะให้คุณอนุวัฒน์นะคะช่วยเปิดโอกาสหน่อยนะคะสำหรับการเข้ามามีส่วนร่วมในการเติบโตในครั้งนี้รายละเอียดในการเพิ่มทุนครั้งนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
เรื่อง filing นะครับเราเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการเปิดจองนะครับในช่วงต้นเดือน
ค่ะ
ธันวาคมนี้นะครับผมแล้วเราเพิ่งมีการ exit ตัว ราคาสูงสุดไปนะครับที่ราคา 9.6 บาทต่อหน่วยนะครับผมก็รายละเอียดนี้ก็สามารถนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้กับทางธนาคารกสิกรไทยนะครับผม
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะคุณจรีพรคะฝากถึงนักลงทุนที่เหนียวแน่นกับเรานะคะและพร้อมที่จะก้าวต่อไปพร้อมกับเรากับการเพิ่มทุนในครั้งนี้หน่อยสิคะ
ต้องเรียนว่าในทางด้านตัวกอง WHART เนี่ยนะคะเรามีความเรียกว่าอะไรตั้งใจมากๆในการที่จะสร้างทั้งตัว asset ที่ดีๆเข้ากอง WHART นะคะซึ่งเมื่อกี้อย่างที่คุณอนุวัฒน์ได้เรียนให้ทราบไปเรื่องการกระจายความเสี่ยงเรื่องทรัพย์สินต้องเรียนว่าลูกค้ารายแรกๆของเราที่เช่าเราตั้งแต่แรกๆที่เราตั้ง WHA Group ขึ้นมาเลยนะคะสัญญาเช่า B2 สุด15 ปี ต้องเรียนว่ามีการต่อสัญญา
ค่ะ ต่อเนื่อง
ครบถ้วนแล้วต่อเนื่องแล้วนะคะแป๊บเดียว15
ค่ะ
ปีแล้วนะคะต้องเรียนว่าหนึ่งสิ่งที่ WHA ทำมาตลอดเลยสิ่งแรกเลยนะเรื่อง quality มาตรฐาน AB สูตร concept ก็คือมาตรฐานระดับ world class ขึ้นมางั้นอาคารจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
ค่ะ
2 location logistic location ต่างๆนี้ขึ้นมา 3 กลุ่มลูกค้าที่เราเลือกมานะคือกลุ่มลูกค้าระดับโลกซึ่งมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องตลอดเวลา ตรงนี้แหละค่ะถึงบอกว่ากอง REIT ของ WHART เนี่ยมีความมั่นคงมากๆไม่ว่าในกลุ่มลูกค้านะคะที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนั้นในการที่เรามีการสร้างงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะลูกค้าหมดสัญญาเช่าก็ยังมีการเช่าเพิ่มอย่างต่อเนื่องขึ้นมานะคะค่ะเดียวกันเอง WHA Group เองเนี่ยนะคะก็มีการที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องก็จะมีการ monetize asset เข้ากอง REIT ตลอดเวลานะคะและจากประวัติที่ผ่านมา WHART ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะคะเหตุการณ์ยังไงก็ตามเรายังจ่ายปันผลยังสม่ำเสมอขึ้นมาตลอดเวลานะคะก็เป็นทางเลือกที่อันหนึงนะคะของนักลงทุนที่มองภาพนะคะว่าในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนเลยนะคะท่านลงทุนในกอง REIT WHART ตรงนี้น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่มีความมั่นคงในเรื่องผลตอบแทนสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่พร้อมเติบโตไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้สำหรับการจองซื้อหน่วยเพิ่มทุนนะคะประจำปี 2566 สำหรับ Trust WHART กันได้แล้วค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่น่าสนใจนำมาฝากแฟนรายการ Money Today ในคืนนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาดูวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นวาระแห่งชาติตามประกาศของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั่นเองค่ะ วันนี้วันแรกด้วยนะคะที่เปิดให้พี่น้องประชาชนไปลงทะเบียนกันได้
ค่ะ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ไปที่ว่าการอำเภอ ถ้าเป็นกรุงเทพก็ไปสำนักงานเขตต่างๆ หรือว่าผ่านทางช่องทางของเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของรัฐบาลได้เลยนะคะ ลงกันได้ไปถึงปีหน้ากุมภาพันธ์ค่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือการช่วยเหลือนอกจากการเจรจาไกล่เกลี่ย
อืม
ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้คือการให้กู้ยืมเงินค่ะโดยให้ประชาชนสามารถกู้ไปโปะหนี้เก่าได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ไม่แพงเกินไปนะคะอย่างเช่นธนาคารออมสินนั่นเองค่ะธนาคารออมสินนั้นบอกว่าเปิดแล้วนะคะสินเชื่อการแก้ไขหนี้นอกระบบดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือนเท่านั้นค่ะธนาคารออมสินนะคะขับเคลื่อนภารกิจการแก้ไขหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติตามนโยบายรัฐบาลค่ะและข้อสั่งการของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายกฤษดาจีนะวิจารณะซึ่งให้ธนาคารออมสินนะคะช่วยเหลือลูกหนี้เงินกู้นอกระบบที่เดือดร้อนจากการนำเงินกู้ไปใช้ประกอบอาชีพค่ะโดยธนาคารออมสินนั้นจะเปิดให้กู้นะคะเรียกว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบให้บรรเทาความเดือดร้อนภาระหนี้นอกระบบที่มีอยู่ได้ค่ะรายละเอียดก็ตามหน้าจอเลยนะคะคนที่มีสิทธิ์ยื่นกู้เป็นคนที่ประกอบอาชีพมีรายได้อายุ 20 ปีขึ้นไปไม่เกิน 65 ปีเมื่อรวมอายุตัวเองกับระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ค่ะวงเงินให้กู้ก็จะให้รายละไม่เกิน 50,000 บาทนะคะอัตราดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือน flat rate ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 5 ปีหรือว่า 60 งวดค่ะสามารถใช้บุคคลหรือว่าหลักทรัพย์อื่นเป็นหลักประกันได้เลยค่ะ
นอกเหนือจากทางด้านของธนาคารออมสินแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งธนาคารละค่ะที่รับหน้าที่ในการที่จะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ นั่นก็คือทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนั่นเอง พี่น้องชาวเกษตรกรที่อาจจะมีที่ดินนะคะ ไปติดจำนองเอาไว้นะคะ เพื่อค้ำหนี้ตรงนี้เนี่ยก็มีแนวทางในการให้ความช่วยเหลือเช่นเดียวกันละค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของคุณฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยค่ะว่าธกส.ขับเคลื่อนภารกิจแก้หนี้นอกระบบตามนโยบายรัฐนะคะ
ค่ะ
โดยเปิดช่องทางให้เกษตรกรลูกค้าและคนในครอบครัวที่มีหนี้นอกระบบก้าวพ้นกับดักหนี้อย่างยั่งยืน ไปแจ้งลงทะเบียนตัวเองนะคะ ผ่านทาง www.baac.or.th หรือจะเข้าไปใน LINE Application BAAC Family ค่ะ เพื่อปรึกษาปัญหาแก้หนี้กันได้นะคะ โดยที่จะมีการให้เงินทุนที่ผ่อนปรนในด้านของดอกเบี้ย แก้ปัญหาหนี้นอกระบบวงเงินสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ และสินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรผู้ยากจนของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ วงเงินสูงสุด 2.5 ล้านบาทต่อราย ใช้ในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้ เงื่อนไขก็คือต้องเป็นเกษตรกรหรือบุคคลในครัวเรือน ที่มีหนี้ที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน และต้องเป็นผู้ที่สามารถสร้างรายได้ให้เพียงพอต่อการชำระหนี้กรณีขอกู้แล้วอายุมากกว่า 60 ปีต้องมีทายาทหรือว่าบุคคลในครัวเรือนนะคะ เป็นลูกหนี้ร่วมอย่างน้อย 1 คนค่ะ
ใครสนใจก็สอบถามกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นธกส.หรือว่าธนาคารออมสินส่วนเจ้าหนี้เองก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เช่นกันกับการเข้าสู่ Pico Finance ติดต่อสอบถามกันได้ถ้าเป็นต่างจังหวัดที่บอกไปค่ะที่ว่าการอำเภอหรือว่าถ้าเป็นกรุงเทพก็สำนักงานเขตได้เลยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ จันทร์หน้า 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ